วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับคนดังใจดีเช่นเคยครับ อาจารย์หนุ่มคนดังลำปางครับ มีพระเยอะมาก มีเพื่อนเยอะมาก มีข้อมูลเยอะมาก แถมเป็นคนใจดีครับผม
สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มคนดังเมืองลำปาง
สวัสดีครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม หก สาม ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง พระทุกรุ่นเนี่ยนะที่คนมาติดตามผมเนี่ย สองวันก่อนก็โทรมาหาผมบอกว่า อาจารย์ครับผมมี รุ่นเปิดโลกหลวงปู่ดู วัดสแก ผมก็ บอกว่าเขาบอกว่าอาจารย์แท้ไหม ผมว่าแท้ ถ้าผมบอกว่าแท้ ลาไปให้เพื่อนอีก ที่หนึ่งสองดูเพื่อนของหนุ่มนั่นแหละเขาก็โทรมาบอกว่าแท้ครับตรงกัน รุ่นเปิดโลกหลวงปู่ดูสร้างปลุกเสกเดียว ถ้า ลูกศิษย์คนไหนอ่ะที่ติดตามผมอ่ะ ถ้าตอบได้นะ ผมตอบตรงๆเลยไม่มีคดเคี้ยวกันเลย ถ้าตอบอะอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยผมตอบได้ หลวงพ่อรวยผมตอบได้ รุ่นอื่นๆนะสายอีสานเนี่ยผมก็ตอบได้ นะ ถ้าจะ ติดต่อผมอ่ะศูนย์ เก้า สาม หก สาม ศูนย์ แปด เก้า สอง สองวันหนึ่งผมรับเป็น แปดสิบสายนะ บางวันผมปิดเครื่องไม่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 ใช่ปิดเครื่อง ผมตัดก่อนแล้วผมโทรกลับบางทีผมก็ยุ่งงาน บางคนว่าเอ้ยอาจารย์หนุ่มทำไมตัดสายทิ้งบางทีผม มีงานอยู่แต่ผมโทรกลับทุกคนเมื่อวานผมโทรกลับไปสิบสาย
ที่ไหนบ้างอาจารย์
จังหวัดนนท์ จังหวัดนนท์
เอ่อเขาเรียกอะไรเครื่องรางของขลังพุทธคุณแต่ละด้านยังไงอาจารย์ให้คนที่ไม่รู้จะได้รู้
ผมว่า เครื่องรางของขลังพวกคุณอ่ะ มันก็เหมือนกันนะพี่อ่ะ ยัง ยกตัวอย่างเนาะ หลวงพ่อสุด วัดกาหลงแต่ก็อันนั้นก็สายเหนียว อ่าอาจารย์ออสก็เหนียว อ่า อย่างหลวงปู่พาน เมตตา เครื่องรางของขลังพวกคุณอ่ะ มันก็เหมือนกันนะพี่อ่ะ ยัง ยกตัวอย่างเนาะ หลวงพ่อสุด วัดกาหลงแต่ก็อันนั้นก็สายเหนียว